หลังจากที่เราได้ดูวิธีการติดตั้งไปแล้วนะครับ เราก็จะมาเจาะลึกนะครับในการใช้งานโปรแกรม Office สามหกห้า หลักๆนะครับ ผมจะขออนุญาตแนะนำ ห้า ตัวครับในวันนี้ โปรแกรมตัวแรกจะเป็น Microsoft Word ครับผม โปรแกรมตัวที่ สอง Microsoft Excel โปรแกรมตัวที่ สาม นะครับ Microsoft PowerPoint โปรแกรมตัวที่ สี่ ครับ Microsoft OneNote แล้วก็โปรแกรมตัวสุดท้ายนะครับ Microsoft Outlook นะครับ โดยผมจะเริ่มต้น Microsoft Word เป็นตัวแรกนะครับในการที่จะโชว์เจาะลึกการใช้งานว่ามีฟังก์ชันอะไรเจ๋งๆนะครับที่คุณลูกค้าควรใช้ในตัว Office สามหกห้า นะครับ เรามาดู Microsoft Word กันนะครับว่าใช้งานยังไงบ้างนะครับ ขั้นแรกเลยผมก็จะเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมาก่อนนะครับ สังเกตดีๆนะครับ Microsoft Word รุ่นใหม่เนี่ยไม่เหมือน Microsoft Word ที่คุณลูกค้าเคยใช้นะครับ สังเกตไหมครับว่าเปิดหน้าหน้าจอแรกปุ๊บ คุณจะเจอฟังก์ชันรุ่นใหม่เลยครับเราเรียกว่า Word Start Screen ครับผม Word Start Screen เนี่ยจะมีเทมเพลตให้คุณสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรี ไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ส่วนมากแล้วคนที่ใช้งานด้านเอกสารจะประสบปัญหาว่า เอ๊ะเราจะออกแบบงานเอกสารยังไงดีนะนะครับ เอ๊ะจะถามเพื่อนดีไหม หรือถามคนข้างๆดีนะครับ หรือจะไปจ้างใครทำเสียตังค์ไหมนะครับ คุณลูกค้าไม่จำเป็นเลยครับ แค่ซื้อ Microsoft Office สามหกห้า มา สามารถทำการดาวน์โหลดเทมเพลตพวกนี้ครับ มีให้เลือกมหาศาลเลยนะครับ แค่ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ขั้นแรกเลยผมจะยกตัวอย่าง อย่างเช่นผมเลือกประเภทที่เป็น personal หรือส่วนตัวนะครับ ผมต้องการจะสร้างปฏิทินนะครับ ผมก็จะหาปฏิทินตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นผมเอาตัว Photo Calendar นะครับ ผมก็ทำการดับเบิลคลิกเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเข้ามาที่เครื่องนะครับ โปรแกรมจะดาวน์โหลดนะครับตัวเทมเพลตเข้ามา สังเกตไหมครับว่าผมจะมีเทมเพลตปฏิทินมาให้ใช้งานแล้ว โดยที่ไม่ต้องไปถามใครเลยนะครับ ตรงรูปพวกนี้เนี่ยสามารถแก้ไขได้ตลอดนะครับ สามารถลบรูปนะครับ แล้วก็สามารถ insert ที่เมนู insert ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปลึกกว่านี้นะครับ ผมต้องอธิบายเรื่องของเมนูทั่วไปของ Microsoft Word ก่อนนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผมแนะนำไปคือ Word Start Screen นะครับ ในการดาวน์โหลดเทมเพลตมาใช้งานนะครับอ่ะเรามาดูทีละหัวข้อกันนะครับ ปกติแล้วผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่เคยใช้ Microsoft Word เนี่ยจะค่อนข้างรู้สึกว่า เอ๊ะ เมนูแบบใหม่ของตัว Office สามหกห้า เนี่ยดูแล้วมันดูแปลกใหม่จัง ไม่คุ้นตา จริง ๆ ไม่ได้ยากนะครับ แค่คนส่วนมากไม่คุ้นเฉย ๆ ผมจะแนะนำทีละอันนะครับ เมนูแรกเลยเราเรียกว่าเมนู Home นะครับ เมนู Home เนี่ยจะรวบรวมคำสั่งในการตั้งค่าเรื่องของฟอนต์ การทำตัวอักษรเป็นตัวหนาตัวเอียงนะครับ รวมถึงการที่คุณจะคุณลูกค้าจะทำเรื่องของหัวข้อนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้ รวมถึงอะไรครับ มันจะมีเรื่องของตัวสไตล์ สไตล์ของฟอนต์นะครับ ที่คุณคุณลูกค้าสามารถทำเป็นหัวข้อนะครับ รวมถึงเป็นรายละเอียดข้อมูลต่างๆ สามารถมาปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนฟอนต์ต่างๆ ภายในเครื่องนะครับ เมนูที่สองนะครับ จะเป็นเมนู Insert นะครับ เมนู Insert เนี่ย ให้นึกง่ายๆนะครับ ก็คือการที่เราจะใส่ข้อมูลอะไรลงไปในเอกสารตัวนี้ เช่นอาจจะใส่รูปภาพนะครับ ใส่ไฟล์วิดีโอนะครับ อย่างเช่นสังเกตเมนูนะครับ อันนี้จะเป็นเมนู Picture นะครับ ก็คือแทรกรูปภาพที่อยู่ในเครื่องนะครับ ก็คลิกเข้าไป แล้วก็ทำการเลือกภาพใหม่ลงไปทำงานใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนที่สองนะครับที่เป็น Insert ข้างๆจะเป็น Online Picture นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดาวน์โหลด Online Picture ได้จากในตัวโปรแกรม Search Bing ของ Microsoft ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปเชื่อมต่อในเรื่องของตัวที่เป็นรูปภาพที่อยู่ใน Facebook ตรงนี้ก็ทำได้เช่นกันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในเมนู Insert เองเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะมีเรื่องของ Screenshot ด้วย ซึ่งสามารถทำการ Screenshot Browser Screenshot หน้าจอ Desktop ลงไปในเอกสารได้ทันทีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเมนู Insert ที่เป็นเรื่องของใส่สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วก็สามารถมาดูในเมนู Insert ได้ทั้งหมดเลย นึกง่ายๆนะครับ ต้องการใส่อะไรมาที่เมนู Insert นะครับ ต้องการตั้งค่าตัวฟอนต์ต่างๆนะครับ หรือตัวตัวเอกสารให้มาที่เมนู Home นะครับ แล้วก็มาตัวคำคำสั่งเมนูที่เป็น Design นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยครับ ที่เราสามารถเรื่องของธีมเอกสารเข้ามาปรับเปลี่ยนได้นะครับ ผมจะลอง ดาวน์โหลดตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ สังเกตไหมครับว่าตัวเลขที่อยู่ในปฏิทินเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีทันทีเลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกธีมต่างๆ เข้ามาใช้งานได้ เช่นเป็นธีมสีดำนะครับ ตัวหนังสือฟอนต์ต่างๆ ก็จะเปลี่ยนตามธีมด้วยนะครับ แล้วก็สามารถมาทำการ customize ตรงฝั่งที่เป็น Color สังเกตดีๆว่าตรงดีไซน์ด้านขวานะครับ จะมีไอคอนที่เป็น Color ตรงนี้ก็สามารถกลับปรับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วข้างๆ Color เนี่ยจะเป็นตัวฟอนต์นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามารถเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ หรือจะใช้ทาง template ที่ดาวน์โหลดมาแล้วใช้งานได้ทันทีด้วยเหมือนกันนะครับแต่ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากโชว์มากๆเลย ผมจะเปิดเอกสารตัวหนึ่งที่อยู่ในเครื่องนะครับ ซึ่งโดยส่วนมากแล้วผมก็จะชอบอ่านเอกสาร Microsoft Word นี่แหละ ผมขออนุญาตเปิดนิดเปิดนิดนึงนะครับทำการ Open เอกสารนะครับ ที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เลือกไฟล์ที่ต้องการเปิดนะครับ ปกติแล้วนะครับ ในตัวไฟล์ Microsoft Word เนี่ย ลักษณะการเปิดอ่านเอกสารเนี่ยเราก็ต้องเอาเมาส์หรือนิ้วเลื่อนขึ้นนะครับ ในการดูเอกสารใช่ไหมครับ ผมมองว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยต้องการอ่านเอกสารจำนวนมาก ๆ เนี่ยอยากมีลักษณะการอ่านที่เหมือนการเปิดหนังสือใช่ไหมครับ ในตัว Office สามหกห้า นะครับ จะมีฟังก์ชันหนึ่งที่ที่เราเรียกว่า Read Mode สังเกตที่เมนูด้านล่างของ Microsoft Word นะครับ ขวาล่างนะครับ จะมีคำว่า Read Mode กด หนึ่ง ครั้งครับ โปรแกรมจะทำการปรับเปลี่ยนเรื่องของการโชว์เอกสารตัวนี้ให้เหมือนเป็นหนังสือเลยนะครับ สามารถทำการซูม สังเกตรู้สึกว่าถ้าเกิดฟอนต์ตัวนี้ในหนังสือมันดูเล็กไปนะครับ ใช้นิ้วก็ได้หรือตัวเมาส์ scroll ก็ได้นะครับ ผมขออนุญาตใช้นิ้ว touch screen นะครับ ขยายขึ้นมาสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์สังเกตไหมครับว่าฟอนต์ในตัวเอกสารก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ผมสามารถอ่านแล้วก็กดเปลี่ยนหน้า สังเกตนะครับ ลักษณะการเปลี่ยนหน้าผมจะเหมือนผมเปิดหนังสือเลยนะครับ ดูนะครับ ปุ๊บ สมมติผมเปิดเสร็จปุ๊บ ผมไม่ว่างแล้ว ผมปิดไฟล์เอกสารตัวนี้ไป ปิดทิ้งเลยนะครับ แล้วผมกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตไปที่ไฟล์เมื่อสักครู่อีกรอบหนึ่งนะครับ Open นะครับ สังเกตดีๆนะครับ เปิดปุ๊บ มันจะมีเหมือนกับจานแจ้งเตือนเราครับว่า Welcome back ยินดีต้อนรับกลับมานะ เมื่อกี้คุณอ่านถึงหน้าที่ ห้า นะ คุณจะกลับไปไหม ผมก็คลิกที่การแจ้งเตือนนะครับ เราเรียกฟังก์ชันนี้ว่า Pick up นะครับ เป็นเหมือนเป็นสมุด เหมือนเหมือนกับที่เราคั่นหนังสือครับ ที่เราใช้ในอ่านหนังสือปัจจุบันนะครับ แล้วก็อ่านถึงหน้าไหนเราก็จะเอาคั่นหนังสือคั่นไว้ แต่ Microsoft Word เนี่ยไม่ต้องนะครับ อ่านถึงหน้าไหนก็ปิดไปเลย พอกลับมาเปิดใหม่เขาเขาก็จะแจ้งเตือนครับว่าเมื่อก่อนหน้านี้คุณอ่านถึงหน้าที่ ห้า แล้วคุณจะกลับมาไหมนะครับ อันนี้คือเป็นฟังก์ชันใหม่ๆเลยของตัว Microsoft Word นอกจากนั้นไม่พอนะครับ ในการทำงานเอกสารใน Microsoft Word เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ไฟล์งานที่เป็น พี ดี เอฟ นะครับ หลายๆท่านคงทราบอยู่แล้วว่าโปรแกรม พี ดี เอฟ มันทำไมครับ ส่วนมาก แก้ไขไม่ได้ ถูกต้องใช่ไหมครับ พี ดี เอฟ ไฟล์ตัวนี้เนี่ยตามหลักการแล้วคือจะแก้ไขไม่ได้เลยนะครับอาจจะต้องดาวน์โหลดโปรแกรม Third Party มาทำการอะไรครับ Edit แก้ไข พี ดี เอฟ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาดาวน์โหลดมาแล้วก็ไม่รู้โปรแกรมมันดีไหม นะครับ แล้วก็ผลในภาษาไทยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะบอกว่าปัจจุบันแล้วถ้าใช้ Office สามร้อยหกสิบห้า ไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรเลยนะครับ เพราะว่าใน Microsoft Word จะมีฟังก์ชันหนึ่งครับ เรียกว่า พี ดี เอฟ Reflow วิธีการใช้งานง่ายมากครับ เห็นโปรแกรมที่เป็น พี ดี เอฟ ตัวนี้ไหมครับ ให้ เอาเมาส์จิ้มที่ไฟล์เอกสารนะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้งครับผมจะมีเมนูโผล่ขึ้นมานะครับ ให้เลือกหัวข้อว่า Open with นะครับ แล้วให้เลือกคำว่า Word Desktop นะครับ ทันไหมครับ เอาใหม่นะครับ จิ้มที่ไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ต้องการ convert เป็นเอกสาร Word เพื่อแก้ไขนะครับ คลิกขวาครับ เลือก Open with นะครับ แล้วก็เปิดด้วย Word Desktop นะครับ เสร็จแล้วจะมี pop up ถามข้อมูลขึ้นมานะครับ ให้เราตอบคำว่าโอเค ยอมรับที่จะ convert เอกสารจาก พี ดี เอฟ เป็น Microsoft Word สังเกตดีๆครับ ผม convert มาแล้วนะครับ ผมจะทำการ edit ไฟล์ เอกสาร พี ดี เอฟ ตัวนี้ได้เลย เช่นผมอาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีนะ เป็นสาธิตการตกปลา คลิปการตกปลา อ่ะพิมพ์ว่าตกปลาแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ตกปลากันนะครับ ผมสามารถแก้ไข พี ดี เอฟ ตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ผมสามารถทำการ export ไฟล์ตัวนี้ออกมาเป็นอะไรครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ด้วยนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ให้ไปที่เมนูไฟล์หรือ Backstage ตัวนี้นะครับ เลือกหัวข้อคำว่า export นะครับ export อีกครั้งนะครับ เมื่อเราแก้ไขไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ convert เป็น Microsoft Word เสร็จแล้ว ให้เอาเมาส์ไปจิ้มเมนูไฟล์ซึ่งอยู่ด้านซ้ายบนสุดนะครับ เสร็จแล้วดูหัวข้ออยู่เกือบล่างสุดนะครับ ชื่อว่า export นะครับ แล้วจะมีหัวข้อตรงกลางที่ชื่อว่า Create พี ดี เอฟ ให้คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับผม แล้วก็อะไรครับทำการเซฟแล้วก็ตั้งชื่อได้เลยนะครับ ผมก็ทำการเซฟไฟล์ พี ดี เอฟ ตัวนี้ทำการเซฟเลยนะครับ สังเกตไหมครับว่าไฟล์ พี ดี เอฟ ปกติแก้ไม่ได้ ผมสามารถแก้แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยลงไปได้เลยนะครับ นี่คือฟังก์ชันใหม่ๆในตัว Microsoft Word เท่านั้นไม่พอนะครับ ผมมีหนึ่งฟังก์ชันที่อยากให้คุณคุณลูกค้ารู้นะครับ ผมขออนุญาตปิดโปรแกรมก่อนนะครับ ผม new เอกสารขึ้นมาใหม่เลยนะครับ อขออนุญาตพิมพ์ข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ ปกติแล้วผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ที่ไปเปิดไฟล์เอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษ หรือไปดาวน์โหลดข้อมูลมานะครับหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ต้องการแปลภาษาจากอังกฤษเป็นไทยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องเปิดเบราว์เซอร์แล้วก็ไปใช้บริการออนไลน์อื่น ๆ ใช่ไหมครับ ผมอยากจะบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วใน Microsoft Word รุ่นใหม่นะครับ สามารถแปลภาษาในตัวโปรแกรมได้เลย วิธีการง่าย ๆ ครับ ขอแค่เครื่องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ทำการลากหัวข้อที่ต้องการแปลค้างไว้นะครับ แล้วก็ทำไมครับ คลิกขวานะครับ เลือกหัวข้อคำว่า translator ได้เลยครับผม ตรงนี้เนี่ยการแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยเนี่ยนะครับ สามารถแปลเป็นภาษาอื่นได้ด้วยนะครับ สังเกตว่าด้านข้างจะมีเมนูโผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับ จะมีภาษาอื่น ๆ ที่เราสามารถเลือกและให้ทำการแปลได้ อันนี้ผมขออนุญาตเลือกเป็นไทยนะครับ ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะแปลภาษาอังกฤษมาให้เราแล้วว่า เมื่อแปลเป็นไทยแล้ว ได้คำว่าอะไรบ้าง ถ้าเกิดเราต้องการ insert ทับลงไปเลยนะครับ ผมสามารถกดไอคอนคำว่า insert เห็นไหมครับคำแปลที่อยู่ในตัว Microsoft Word เนี่ยจะถูกแทรกลงไปในภาษาอังกฤษได้เลย เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเลยครับที่จะต้องเปิดเบราว์เซอร์แล้วไปใช้บริการอื่นๆนะครับ สามารถแปลผ่าน Microsoft Word ได้เลยนะเห็นไหมครับ วันนี้เนี่ยมีหลายอย่างใน Microsoft Word รุ่นใหม่ ซึ่งรุ่นเก่าไม่มีเลยครับ เช่น เทมเพลตรุ่นใหม่นะครับที่เราเรียกว่า Word Start Screen นะครับ รวมถึงอะไรครับ รวมถึงตัวคำสั่งที่เป็นลักษณะของการแก้ไข พี ดี เอฟ ที่เป็น พี ดี เอฟ Reflow นะครับ รวมถึงการแปลภาษาซึ่งสามารถทำงานได้เลยนะครับ แล้วก็รวมถึงฟังก์ชันใหม่ๆ ที่ช่วยให้การอ่านเอกสารบน Microsoft Word นี่ง่าย ที่เราเรียกว่า Read Mode นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีอยู่ใน Office สามร้อยหกสิบห้า รุ่นใหม่เท่านั้นนะครับ ต่อช่วงต่อไปเนี่ยผมอยากจะพาไปโชว์สุดยอดโปรแกรมตัวหนึ่งของ Microsoft นะครับที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยต้องถึงกับทึ่งเลยก็คือ Microsoft Excel นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะครับ